เรียบร้อยครับอยู่ครับเอ้ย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  อยู่ วันนี้ก็จะมาตามชะโดเขี้ยวนะครับตามชะโดเขี้ยวนะครับ โดนแหไปสามครั้งนะครับ <laughs> ของลุงสองนะครับทะลุหมดสองรูนะครับ แล้วก็โดนปืนลูกดอกนะครับสี่ครั้งนะฮะ จนลูกโตเท่านิ้วชี้นะฮะนะฮะ ลูกค่อนข้างจะน้อยนะจะตามยากนิดหนึ่งเดี๋ยวมาติดตามชมผลงานนะครับ วันนี้นะครับลุง มันไปทางไหนแล้ว ไปทางไหน ชี้หน่อยชี้หน่อย ออกไปทางนี้ เลาะเลาะฝั่งไปบ่ ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาตีงานตูดใบหลิวนะครับกับเนื้อวัวนะครับจริงๆก็มีเหยื่อสดหลายๆอย่างนะครับอยู่ในตู้เย็นนะแต่ เนื้อวัวนี่มัน ค่อนข้างที่จะมัดแล้วมันไม่ไม่แตกง่ายเฉยๆนะครับไม่มีอะไรนะครับไม่มีพิเศษอะไรนะครับเป็นเหยื่อสดนี่มันกินหมดนะจริงๆใช้ใบหลิวอย่างเดียวก็กัดนะครับแต่ต้องการหย่อนให้มันดูดด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาชมกันครับว่า งานตูดใบหลิวนะครับหรือสปินนะครับ พวกนี้มันระแวงนะครับหลุดเบ็ดน้องแต้มมาสามครั้งนะครับ แหลุงนะครับ <laughs> สามครั้งนะครับ แล้วก็ โดนปืนลูกดอกอีกสามสี่ครั้งนะฮะพรุนหมดทั้งตัวนะฮะแต่ว่าไม่กัดเบ็ดใครเลยนะครับ ก็จะมาตีให้ชมนะครับกับงานใบหลิวหรือสปินนะครับเพราะว่ามันเป็นงานที่ดูแล้วไม่ระแวงนะครับ เป็นเหมือนปลาซิวปลาสร้อยวิ่งผ่านนะกวนใจนะจุกจิกหมอยนะครับผมนะก็คว้าเอาบุ๊บได้เลยนะครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับผมนะฮะ
ผมก็ ถ้าปลาไม่กัดเหยื่อนะกัดเหยื่อยากๆนี้ก็ให้น้องๆนะครับผมใช้เป็นพวกสปินนะเล็กๆหรือตูดใบหลิวนะเกี่ยวที่เบ็ดนะครับแต่ถ้าน้องๆคนไหนอยากจะดูก็เป็นสปินเลยสวะนะครับก็จะตีให้ดูไปเรื่อยนะครับนี่นะฮะตีกวนไปเรื่อยๆมันจะคิดว่าปลาซิวปลาสร้อยแล้วก็จะคว้านะครับผมนะฮะ
เนี่ยที่เหยื่อหล่นเมื่อกี้ ไล่ไป คว้า มันคว้าแบบห่างๆอ่ะโอ้โหน้ำม้วนเลยสุด งึกโดนอะไรรู้เรื่องเลยนะ skipping ขึ้นเลย เลาะเลาะซ้ายเลย โอ้โห skipping แล้วปิ้ง เรียบร้อยครับอยู่ครับเอ้ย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  อยู่ อยู่ครับ โอ้เฮ้ย skipping หักเลยอ่ะ โอ้โห skipping โดยเค โอ้โห นู่นนู่นโอ้โหหักเลยนะท่านผู้ชมตูดไปเหลียวนะ งานตูดไปเหลียวนะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ร้อยครับอยู่ครับเอ้ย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 ร้อยครับอยู่ครับเอ้ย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  เรียบร้อยครับอยู่ครับเอ้ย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  Oh no! ครับตัวนี้เลยนะครับตัวนี้หักเบ็ดเลยนะครับ ตัวนี้เคยโดนหมอบยิงนะครับใต้ซุ่มพุ่มไม้นะครับนะฮะนี่คนนี้คนยิงนะฮะมีแผลอยู่นะฮะ โอเคครับผมนะลายสวยเลยนะครับโอเค size big เลยชูชูปลาให้เห็นนะครับพี่เออ โอเคครับจมูกเลยนะครับ ฝากกดติดตาม subscribe กับเทคนิคดีๆนั่นนะครับผมนะฮะ ชะโดใต้พุ่มไม้นะครับ skipping นะครับ ไม่ skipping หรอกปิ้งปิ้งนี่แหละเห็นเขาพูดกันก็ทำตามเขาแหละนะฮะแต่ไม่ได้ตีที่มันตีสไลด์เข้าไปนะครับผมนะฮะ โอเคครับผมฝากผลงานกดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะครับ เบ็ดหักเลยนะครับเบ็ดหมานนะฮะ โอเคครับผม